สาเหตุจริงๆมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงครับมันเลยจำเป็นต้องตรวจแบบละเอียดในแต่ละจุดแต่ละจุดไปเพื่อให้รู้แล้วก็รักษามันตรงจุดพอมันตรงจุดแล้วเรื่องนั้นมันหายไปเรื่องอื่นๆมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นตามมาเรื่อยๆ ง่วงกลางคืนก็ไม่นอนร่างกายต้องเพลียถึงจะหลับไปได้ก็เป็นอย่างนี้ครับมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีลองทานยานอนหลับยาแก้แพ้กินวิตามินอะไรต่างๆเนี่ยครับลองหลายๆอย่างนะครับแต่มันดีขึ้นแค่ สองสาม วันอย่างเงี้ยครับพอรู้ว่ารักษาตรงเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจเฉพาะทางชัดเจนก็เลยมีความคาดหวังว่าถ้าเรารู้เฉพาะทางเลยเนี่ยจะรักษาให้หายขาดได้จากที่ฟังจากคุณหมอนะครับการตรวจน้ำลายเนี่ยจะทำให้รู้เรื่องสารเมลาโทนินว่ามันจะทำให้เรานอนหลับในตอนกลางคืนได้หรือเปล่าแล้วหลังจากตรวจแล้วเนี่ยสารเมลาโทนินเนี่ยตอนคืนมันต่ำมากเลยทำให้นอนไม่หลับก็เลยจะต้องเข้าโปรแกรมนี้นะครับ มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับมันเป็นเหตุเป็นผลกันว่าการรักษามันต้องตรวจเรื่องอะไรบ้างแล้วรักษาตรงจุดเรื่องอะไรบ้าง ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับสาเหตุจริงๆมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะครับมันเลยจำเป็นต้องตรวจแบบละเอียดในแต่ละจุดแต่ละจุดไปเพื่อให้รู้แล้วก็รักษามันตรงจุดพอมันตรงจุดแล้วเรื่องนั้นมันหายไปเรื่องอื่นๆมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นตามมาเรื่อยๆ